เผาเมื่อวานเนี่ยมืดมือพอดีเมื่อเช้านี่ได้บ่นี่เบิ่ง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 เด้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  สิได้กินอยู่ แห่มันพี่น้องเอ้ยเด้เด้เด้ เบิ่ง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  ไม่ใช่ก็สงสัยอยู่ว่า สิได้จากโมงเด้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  ยังพ่นกระเดอยู่พี่น้องเอ้ยในกลมันเห็นบ่เห็นบ่ ไม่ใช่สิได้กินอาหารดีเด้อมันนี่ เด้ลูกมัน คือแม่เลย แม่มันกำลังเลียอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยดีใจเด้ สิได้กินน้องมันแล้ววันนี้ว่าดูนมแจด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 คักอะไร น้องเอ้ยดีใจดีใจดีใจ วานนี่ก็เพิ่นเจ็บอยู่ได้หวนไปหวนมาพี่น้องเอ้ย ก็พอดีได้ตื่นมาก็พอดีเห็นได้โอ้ยคัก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 แล้วโอ้ เบิ่ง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  ตัวแม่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 โอ้ยเด้เห็น ตัวแม่เนาะได้ตัวแม่อันนี้ แม่มันยังเลียอยู่ฮะก็ได้ใหม่ๆพี่น้อง เอาหญ้ามันมันกินพี่น้องมันจะกินอยู่บ่ รับน้ำ ใส่คุให้มัน แต่มันบ่ทันอยากสนใจปานใด มันวนจะนำลูกมันเด้อนี่กินน้ำเด้อนี่เด้อ นั่น เห็นแล้วเห็นแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้หมดหาก็ออกน้อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ยดีใจดีใจพอแห้งพอแห้งไปทางใดน้ออย่าย่างทอน เด้เห็นแล้วพี่น้องสิได้กินอยู่จ้ะ จะไม่ใช่ออกลายปานใดบ่ฮู้จักเด้อ กำลังพ่นออกมาแล้ว ออกแล้ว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 ได้แล้วพี่น้อง ตกปุกตกปุกตกปุกได้ปรับอ่ามันใส่หยุมเอาเลย ว้า เอาว้าย <laughs> หยาดกับงัว นี่ได้แล้วพี่น้อง ดีใจดีใจ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้ว่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่กระสิต้มเลยแล้วบ้าน ว้า โอ้ค่ะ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  พี่น้อง ดังฟืนเลยสุกไวพี่น้องลุกวุ่นๆอยู่คักคัก ต้มสามสิบนาทีเลยพี่น้อง อีกจักหน่อย ปิ้นข้างเทิงลงหลุมตั้งหลุมขึ้นเทิงแล้วก็ ปรุงได้พี่น้องอีกสิบนาที มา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 กินนำกันตอนเที่ยงเที่ยงเลยนะมามา
อ่าสบายดีพี่น้องี
สบายด พี่น้องบัดสุขุสุคนมาเด้อมาเด
สบายดีหมดทุกคนเด้อพี่น้อง้เด้อ
อ
เอามามาพี่น้องมา มื้อนี้ก็
อาหารดี
อ่า ผ่านจากการคองคอยมาตั้งแต่หลาย รุ่น หลายมือหลายวัน ตั้งแต่แม่ก่อนพี่น้องเอ้ยมันก็เลย มาให้มื้อนี้เกิดตอนเว้นแม่ใส่เพิ่นก็ไปเฝ้าตั้งแต่เช้า
ใส่กระจวดเลยเลยเลยนี่
ได้แล้วได้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ได้กลางคืนนั่นติเพิ่นผิดหวัง ตื่นมามื้อเช้าเงาตอกซอก
บ่ปากมันเต็งไปอ่ะ
<laughs> ไปให้มันเกลี้ยงอมล่อมเลย ลูกแล่นกุนๆ
เสียใจ
อ่ะมาบัดนี้เพิ่นก็ไปเฝ้าตั้งแต่เช้า มามากินน้ำกันพี่น้อง อาหารแซ่บของผู้มัก
อืม บางคนก็บ่มักเนาะ
บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออืมผู้ใดมักก็มามา มาน้ำกันเอาคักๆน้ำกัน อืมแซ่บแซ่บแซ่บแบบ มาเถอะ อ่ะจัดให้ เต็มบ่วง ข้าวก็เอาปั้นใหญ่เดี๋ยวได้หลัง
คุณพี่น้องไม่ใช่กินข้าว ผู้ว่ามักบ่มัก แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยนะ ยาแบ่ผัดเป็ด บัดนี้บ่มีละ พุขึ้นแล้วมัน
ประกอบดีใช่เหรอ
ประกอบแล้วสามตัว บ่ลงเลยบัดนี้คือ อันมีหมดนั่นก็บ่ยังเท่าไหร่พอ อยู่ข้างกกลำไยค่ะเส้นสี งามงามล่ะ ข้างกกพักอัน พักซี่นะอีกนานเนี่ยเกลี้ยงตับเห็ดโพว่ะ
เอาแล้วว่ากูก็คุยใจ
อืมประกอบเลย ห้าตัวหนึ่งห้า
ห้า ห้า
ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้จะกินแนวใดแล้ว
ได้ห้าตัว ตัวที่หกยัง ยังติดตามอยู่
มันเป็นเดือนพวก
ค่อยสังเกตเบิ่งข้างหน้า ตัวมันจะได้มือมันจะได้เนี่ยมัน มันมันจะ ทั้งทั้งหัวนมขึ้นมานะทั้งนม ขึ้นมาในกกห่างมัน มันจะกลมรูด มันเบ้งขึ้นมาถึงเลย
อืม อืม
อันทั้งมองถึงนี้ยังเหี่ยวๆนะโบราณได้ เมื่อคำกลมรูดคือดังเมื่อวานนี้ค่อยสังเกตมันว่า เบิ่งเขาคักคงรู้ว่ามันเป็นอะไรพระ
เจ้าว่าว่ามื้อเช้าได้เนาะแม่นเนาะ
พอเข้าไปสังเกตเบิ่งเมื่อคืนนี้สิบโมง ไปมันก็ยัง มันมันแบบชึงๆมันอยู่ไล่ขึ้นไล่ออกมันยังไม่ได้ออก มันได้แค่เลย ตอนนี้อ่านเบิ่งนี่ ถ้าแล้วมันได้กลางคืนมันก็หกเจ็ดโมงเช้าจังสิได้ลองมัน มันก็เลย
สิบโมงเราจะไปคน
อืมสิบโมงครึ่ง
อืม
ไล่หน้าหลังช่วงนี้เนี่ยสิบโมงนี่มันมันออกถ้ามันออกกันหนึ่งโมงสองโมงมันยังจะออกมันเช้า
อืม
แล้วก็ต้องเป็นหกเจ็ดโมงเช้ามันจึงจะได้พอจะเข้าไป ถ้าไปใกล้ๆก็จะเห็นเลยเขาอ่านแบบนั้น ไปตอนเช้ามัน เห็นอืม ลมลุก ลุกนอนลุกนอนอยู่โอ้ยที่ออกแล้ววะ ไปเกลือไก่ก่อนกลับมันจะเกลือไก่ออกโคโล พอดีเห็นมันออกมาเอ้าบติง ตายแล้วบ่วะเนาะ ยังคาแกเดอยู่ครึ่งหนึ่ง <coughs> เขาก็ไปจับหลังมันคอยโค้งโค้งโค้งออกตามจังหวะมันก็ปึ๊ดลง <laughs> ออกมาแล้วแอะวะเกินห้อง โอ้บ่ตายวะ ยังอยู่ มือหนึ่งกับมือตาขึ้นอาปากขึ้น <laughs> แม่เพิ่นยังบ่ลุก โดนเติมแม่เพิ่นจึง จึงลุกมันเลีย